ปลานึ่ง
เออปลานึ่งนึ่งปลา
โลละ ปลาทับทิมนะ
ร้อย เออ
โลละ
ร้อยสามสิบ
โลละร้อยสามสิบโลตัวนี้กี่โล
โลสาม
โลสามโลหนึ่งร้อยสามสิบอีกสามขีดก็สิบสามสามสามสิบเก้าเป็นร้อยหกสิบเก้าตีร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบผักอีกสิบบาทร้อยแปดสิบโอ้ขายในร้านมันต้องมีสองร้อยห้าสิบนะนะตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้สองร้อยห้าสิบไม่ถึงดอก
ไม่อยู่
โอ้ไม่ได้ดอกงั้นจะได้อะไรล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้สองร้อยห้าสิบ
ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วยังไม่รวมค่าไฟค่านึ่งค่าอะไรมันจะคิดสองร้อยนี่เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ สองร้อยห้าสิบมันจะไม่มี
สองร้อยก็ตายแล้วขายกับข้าวกำไรสามสิบบาทอ่ะ
ทำไมไอ้ปลานิลมันโลละร้อยปลานิลโลละแปดสิบเอง
ปลานิลถูกกว่า
แปดสิบถูกกว่ากันตั้งห้าสิบบาทเลยโลนึงอ่ะ
ก็ยายบ้านบุ่งก็ถึงซื้อแต่ปลานิลแหละไปไว้ต้มยำ ไม่เคยซื้อทับทิมไม่เคยซื้อไอ้
ทับทิมมันแพงกว่า
กระพงกระพงก็ไม่ซื้อไปผ่านไม่ผ่านอยู่ที่น้ำจิ้มนี่
เอาน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มนี่
ให้แม่ไปทำนะปลาไม่ทำเลย
อ๋อน้ำจิ้มใช่ไหม
เออ
มีไข่พะโล้ไข่พะโล้ชามนี้เท่าไหร่
สี่สิบบาทของตำรวจ
อ๋อโอ้มันขายถูกนะนี่ถ้าสี่สิบต้องถือว่าถูกมันไปขายอยู่ตรงห้องในตลาดใช่ไหม
อืมอืม
ดูน้ำจิ้มผักทันเปื่อยไหมผัก
ไอ้ผักกาดขาวน้อย
โอ้จับมาเยอะแล้วหั่นอยู่บนสวนนะทั้งผักกาด <laughs> เนี่ยแหละอันเนี้ยแหละหั่นแล้วปลาซื้อของใครอะซื้อตอนเย็นเนี่ย
อืม
ของตะเกียบเนี่ย
บ่อตะเกียบไม่ออกสองวันละ
อ๋อไปไหนกันเนาะ
แล้วไอ้ข้างกันบอกว่าไม่สบายท่าทางไม่ค่อยดีเพราะงั้น
อืมปลาแพงแพงเนาะสมัยนี้ขนาดปลาเลี้ยงนะไม่ใช่ปลาธรรมชาติใช่ไหมปลาเลี้ยงนะยังแพงขนาดนี้อะ
อ๋อ
ถ้าปลาธรรมชาติแพงกว่าใช่ไหม
อืม
เออก็เหมือนไก่อ่ะไก่บ้านเนี่ยไก่พันธุ์ไก่บ้านแพงกว่าใช่ไหมล่ะ